สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับแม่แคนดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แคนดี้จะมาทำเมนู เส้นเล็กแห้งลูกชิ้นเนื้อสดนะคะ งั้นมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ลูกชิ้นเนื้ออย่างดีค่ะ เนื้อสดค่ะ แม่แคนดี้สไลด์แล้วก็หมักซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำสับปะรดนิดนึงนะคะ ให้เนื้อนิ่มนะคะ แม่แคนดี้ใช้หมูบดด้วยนะคะ เพราะว่าลูกชายชอบทานหมูค่ะ ต้นหอม ขึ้นช่าย แล้วก็ ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งหั่นรวมกันนะคะ ซอยรวมกัน ถั่วงอกค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ หอมมาก ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็เส้นเล็กนะคะ อันดับแรกแม่แคนดี้จะลวกลูกชิ้นก่อนนะคะ ลูกชิ้นไม่ต้องลวกนานมากนะคะ เพราะว่าถ้าลวกนานมากแล้วเนี่ยลูกชิ้นจะแข็ง ต่อมา ลวกเนื้อนะคะ พอสุกแล้วเราตักขึ้นนะคะ เนื้อสด พอเสร็จแล้วเราเอานี่นะคะเนื้อ พอเสร็จแล้วเราเอาหมูบดลงเลยนะคะ พอหมูสุกแล้วตักขึ้นนะคะ มาค่ะ มาทำกันต่อนะคะ คราวนี้แม่แคนดี้จะลวกเส้นนะคะ แม่แคนดี้เปลี่ยนน้ำต้มใหม่แล้วนะคะ เอาเส้นเล็กลงไปเลยนะคะ เส้นเล็กไม่ต้องลวกนานนะคะ เดี๋ยวเละค่ะ ตักขึ้นมานะคะ พอสุกแล้ว ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดเดียวนะคะ ผงชูรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จนะคะ เราก็ใส่เนื้อสดลงไป จึ๊บ ค่ะ ลูกชิ้นค่ะ แม่แคนดี้จะใส่หัวบวบด้วยนะคะ ไว้ข้างๆ ต้นหอมผักชี ขึ้นช่ายนะคะ แม่แคนดี้จะลวกถั่วงอกสักนิดนึงเพราะว่าชอบทานถั่วงอกแบบลวกนะคะ เอาพอได้ลวกผ่านน้ำ พริกไทยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ งั้นวันนี้แม่แคนดี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของแม่แคนดี้ แม่แคนดี้ขอฝากกำลังใจหน่อยนะคะ กดติดตามให้แม่แคนดี้หน่อยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย